Molecularly Imprinted Polymer หรือโพลิเมอร์ที่มีรอยพิมพ์ประทับโมเลกุล โดยวัสดุชนิดนี้จะมีความจำเพาะเจาะจงสูง ซึ่งเหมาะที่จะนำมาเป็นเฟสของแข็งในกระบวนการสกัดด้วยเฟสของแข็ง หลักการการจับสารของวัสดุชนิดนี้คือ จะจับเฉพาะสารที่มีขนาดและรูปร่างโมเลกุลเหมือนกับรอยพิมพ์ที่อยู่บนผิวของวัสดุ สำหรับกระบวนการเตรียมโพลิเมอร์ที่มีรอยพิมพ์ประทับโมเลกุล 1 คือ แม่แบบจับกับโมโนเมอร์ 2 คือ สังเคราะห์พอลิเมอร์ที่มีสารเชื่อมร่างแหอยู่ด้วย 3 คือ การสกัดแม่แบบออกจากพอลิเมอร์ที่มีรอยพิมพ์ประทับโมเลกุล 4 จะได้พอลิเมอร์ที่มีรอยพิมพ์ประทับโมเลกุลที่จำเพาะกับโมเลกุลเป้าหมายนั้นๆ จากนั้นสามารถใช้พอลิเมอร์ที่มีรอยพิมพ์ประทับโมเลกุล หรือ MIP นี้ไปใช้ในกระบวนการสกัดด้วยเฟสของแข็งได้เลย สำหรับประโยชน์ของ Molecularly Imprinted Polymer 1 คือ มีความจำเพาะกับโมเลกุลเป้าหมาย 2. มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดตัวอย่าง และมีขีดจำกัดการตรวจวัดที่ต่ำ 3. สามารถใช้งานได้ในช่วง pH ที่กว้าง 0-14 4. มีความเที่ยงและความแม่นยำที่สูง 5. ให้ Recovery ที่สูงและง่ายต่อการใช้งาน ถ้าใครคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ